เอาละครับเรากลับมาคุยกันต่อในช่วงนี้คุณผู้ฟังครับก็จะเป็นช่วงรู้กินรู้ใช้นะครับวันนี้ว่ากันในเรื่องของ อาหารที่มีส่วนผสมของกัญชาเนี่ยนะครับถ้าเกิดเราเผลอหรืออาจจะตั้งใจอะไรก็แล้วแต่เกิดบริโภคเข้าไปปุ๊บแล้วมันมีอาการแพ้ขึ้นมาเนี่ยคำถามคือว่าต้องทำยังไง เดี๋ยวพูดคุยกับผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์สหภูมิศรีสุมะหัวหน้าสาขาวิชาเภสัชวิทยาและพิษวิทยาคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับในช่วงรู้กินรู้ใช้ครับ คุณผู้ฟังครับวันนี้รายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับเราจะมอบกระปุกออมสินรถไฟฟ้าสายสีส้มจากการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือว่ารฟมนะครับจำนวนสองรางวัลเท่านั้นโดยจะมอบให้กับท่านผู้ฟังที่ร่วมสนุกกับทางรายการนะครับด้วยการตอบคำถาม แล้วก็ส่งคำตอบของท่านผ่านมาใน ช่องทางใดช่องทางหนึ่งก็ได้นะครับช่องทางแรกเป็น เอส เอ็ม เอส ครับพิมพ์ข้อความแล้วก็ส่งมาที่หมายเลข สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า ส่วนอีกช่องทางหนึ่งเป็น Facebook Live นะครับเข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีนะครับวันนี้สองท่านสองรางวัลเท่านั้นนะครับส่วนจะเป็นใครเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับนอกจากนี้ครับทางรายการได้เพิ่มช่องทางในการรับชมย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube พิมพ์คำว่าเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเป็นภาษาไทยนะครับแล้วก็สำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการในแต่ละเดือนเนี่ยนะครับในทางรายการก็จะใช้ระบบการสุ่มคัดเลือกผู้โชคดีเดือนละหนึ่งท่านเพื่อที่จะมอบของขวัญพิเศษให้กับท่านผู้โชคดีด้วยนะครับ มาถึงช่วงกิจกรรมประจำวันนี้ครับ ให้ข้อมูลกับท่านผู้ฟังก่อนนะครับข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินครับขอเชิญชวนออมเงินกับสลากออมสินพิเศษสองปีเป็นสลากแบบมีใบสลากนะครับโดยฝากเริ่มต้นหน่วยละหนึ่งร้อยบาทแล้วก็มีสิทธิ์ที่จะถูกรางวัลมูลค่าห้าล้านบาทแล้วก็รางวัลอื่นๆอีกสามสิบรางวัลด้วยกันนะครับทวนอีกครั้งนะครับ ธนาคารออมสินครับขอเชิญชวนออมเงินกับสลากออมสินพิเศษสองปีเป็นสลากแบบมีใบสลากนะครับมีสิทธิ์ถูกรางวัลมูลค่าห้าล้านบาทแล้วก็รางวัลอื่นๆอีกสามสิบรางวัลด้วยกันโดยฝากเริ่มต้นหน่วยละหนึ่งร้อยบาทนะครับนี่เป็นข้อมูลส่วนคำถามนะครับ ถามท่านผู้ฟังว่าสลากออมสินพิเศษสองปีแบบมีใบสลากที่ธนาคารออมสินก็เชิญชวนออมเนี่ยนะครับคำถามคือต้องฝากเริ่มต้น หน่วยละเท่าไหร่ส่งคำตอบมานะครับ เอส เอ็ม เอส สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับ มาถึงช่วงข้อมูลข่าวสารดีๆฝากท่านผู้ฟังกันครับธนาคารออมสินได้จัดโครงการประกวดโมเดลธุรกิจ อี เอส บี Business Case Challenge สองพันยี่สิบสอง นะครับเพื่อเป็นการจุดประกายและเป็นการระดมความคิดเห็นของนิสิตนักศึกษาภายใต้โจทย์ที่ว่าการแก้ไขปัญหาหนี้สินภาคประชาชนฐานราก สำหรับโครงการนี้นะครับก็เป็นความร่วมมือระหว่างธนาคารออมสินกับคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับซึ่งต้องการจะเปิดเวทีให้กับนิสิตนักศึกษาที่กำลังศึกษาอยู่ในระดับปริญญาตรีทั่วประเทศสามารถสมัครเข้าร่วมโครงการได้นะครับหมดเขตวันที่สิบกรกฎาคมนี้ซึ่ง จะมีการชิงรางวัลมูลค่ารวม สามแสนสองหมื่น บาทนะครับพร้อมกับจะได้รับประกาศนียบัตรและก็โล่รางวัลโดยตลอดระยะเวลาของการเข้าร่วมโครงการนั้นก็จะมีวิทยากร เป็นผู้ให้คำปรึกษาเพื่อให้สามารถเข้าใจและก็เข้าถึงปัญหาที่ชัดเจนจนเกิดเป็นองค์ความรู้ที่ตกผลึกนะครับแล้วก็เป็นแนวทางในการแก้ปัญหาหนี้สินภาคประชาชนฐานรากที่สามารถเกิดขึ้นได้จริงและสามารถนำไปขยายผลในวงกว้างต่อไปได้นะครับ การทางพิเศษแห่งประเทศไทยหรือว่ากทพกระทรวงคมนาคมครับจะดำเนินการปิดการจราจรแล้วก็เบี่ยงการจราจรชั่วคราวนะครับ บริเวณด่านเก็บค่าผ่านทางพิเศษดาวคะนอง ตรงไหล่ทางถนนพระรามสองทางด้านซ้ายทางฝั่งขาเข้ากรุงเทพมหานครนะครับถึงด่านดาวคะนอง โดยจะดำเนินการตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนนี้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับเพื่อทำการก่อสร้างฐานรากตอม่อช่วงกิโลเมตร สิบเอ็ดบวกหกร้อยเก้าสิบ ถึงกิโลเมตรที่ สิบสองบวกสามร้อยแปดสิบห้า ของโครงการนะครับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงซึ่งการทางพิเศษได้มีการติดตั้งป้ายเตือนก่อนจะถึงพื้นที่ดำเนินการและมีการติดตั้งสัญญาณต่างๆตลอดจนป้ายประชาสัมพันธ์การเบี่ยงช่องทางการจราจรพร้อมกับไฟวับวาบเพื่อเป็นการให้สัญญาณกับผู้ใช้ทางพิเศษได้ทราบล่วงหน้าแล้วนะครับการทางพิเศษแห่งประเทศไทยต้องขออภัยในความไม่สะดวกมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกสนะครับได้ร่วมเดินหน้าขับเคลื่อนมาตรการแก้ไขปัญหาหนี้สินภาคครัวเรือนตามนโยบายของรัฐบาลครับด้วยการจัดตั้งคณะกรรมการบริหารหนี้ในระดับจังหวัดและสาขาเพื่อเข้าไปดูแลลูกค้าอย่างต่อเนื่องนะครับพร้อมกับจัดโครงการชำระดีมีคืนโดยจะคืนดอกเบี้ยร้อยละยี่สิบของดอกเบี้ยที่ชำระจริงวงเงินรวมทั้งหมด สองพัน ล้านบาทนะครับและนอกจากนี้ครับยังมีโครงการลดดอกเบี้ยแก้หนี้ภาคครัวเรือนปีบัญชี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อีกด้วยนะครับเพื่อเป็นการช่วยเหลือลูกค้าที่มีหนี้สินเป็นภาระหนักโดยจะลดดอกเบี้ยสูงสุดไม่เกินร้อยละห้าสิบนะครับเพื่อให้เป็นการเสริมสภาพคล่องในการใช้จ่ายให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากภาวะเศรษฐกิจและโควิด สิบเก้า นะครับผู้ที่สนใจก็สามารถตรวจสอบสิทธิ์ในการเข้าร่วมโครงการดังกล่าวได้ที่ธกสทุกสาขาทั่วประเทศหมดเขตวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือจนกว่า จะวงเงินที่กำหนดเอาไว้จะเต็มวงเงินนะครับ เอาละครับช่วงนี้ช่วงรู้กินรู้ใช้คุณผู้ฟังครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันเรื่องของการบริโภคอาหารที่ผสมกัญชาถ้ามีอาการแพ้เนี่ยต้องทำอย่างไรและอาการแพ้ที่ว่านี้ จะเป็นยังไงบ้างนะครับพูดคุยกับผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์สหภูมิศรีสุมะหัวหน้าสาขาวิชาเภสัชวิทยาและพิษวิทยาคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลครับตอนนี้อยู่ในสายนะครับสวัสดีครับคุณหมอครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับคุณหมอครับถ้าเอางี้คือเราก็ไม่รู้ว่าส่วนผสมที่เรากินหรือว่าอาหารที่เรากินเนี่ยคุณหมอมันจะมีส่วนผสมอะไรหรือไม่อย่างไรเนี่ย มันจะต้องเกิดอาการก่อนหรือเปล่าหรือว่ามันจะมีข้อสังเกตอะไรไหมครับว่าเราเริ่มมีปัญหากับอาหารที่เรากินแล้วเนี่ยคุณหมอฮะ
เอ่อก็อย่างนี้ครับในอาหารที่กินเนี่ยเราดูภายนอกเนี่ยเราไม่รู้นะครับแล้วยกเว้นว่าถ้าเขาแบบจงใจใส่เพื่อโฆษณาหรือว่าเพื่อให้เห็นอย่างเงี้ยก็จะก็จะง่ายแต่ถ้าเขาเขาไปไปต้มเอาช่อดอกไปทำอะไรอย่างเงี้ยครับก็เราไม่รู้เลยว่าเขาใส่ใบใส่ช่อดอกอะไร
ใช่ เขาบอก
ดูภายนอกไม่รู้
ใช่ครับ
อ่าคราวนี้ถ้ารับประทานไปปุ๊บเนี่ยมันจะเกิดปัญหาได้เนี่ยมันก็ต้องดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดแล้วก็ไปออกฤทธิ์ที่สมองก่อนนะครับ
ครับ อ่าครับ
ก็จะใช้เวลาเพราะฉะนั้นตอนที่กินคำแรกเลยเนี่ยยกเว้นท่านที่แพ้จริงๆเนี่ยก็อาจจะมีอาการตั้งแต่แรกได้แต่ว่าโดยทั่วไปเนี่ยกว่าจะออกฤทธิ์แบบเต็มที่เนี่ยมักจะเอ่อ มีเวลาหลังจากที่รับประทานไปแล้วประมาณครึ่งถึงหนึ่งชั่วโมงจะเห็นฤทธิ์แรงขึ้น
ครึ่งชั่วโมง ครับ
ใช่ครับประมาณครึ่งชั่วโมงเห็นฤทธิ์แรงขึ้นเพราะฉะนั้น
ครับ
เอ่อดูจากภายนอกไม่รู้ครับตอนกินเข้าไปแรกๆคำแรกๆก็ไม่รู้เคสที่มีปัญหาแล้วก็มีการบาดเจ็บเข้ามาส่วนใหญ่ก็คือว่าเออกินไปตอนแรกไม่เป็นอะไรแล้วก็สักระยะหนึ่งถึงมีอาการครับ
ครับ เป็นอะไร ครับแหมอันนี้มันแต่ถ้าเกิดว่ามันก็จะมีประเด็นตามมาว่าถ้ากินหลายๆอย่างมาพร้อมกันเนี่ยเราก็ไม่รู้อยู่ดีใช่ไหมครับว่าเราแพ้หรือเปล่า
อ่าก็อย่างนี้ครับมันมีคำว่าแพ้กับคำว่าผลข้างเคียงจริงๆแล้วส่วนใหญ่เนี่ย
อ่าอ่า
ปากคอแห้งใจสั่นเนี่ยจริงๆไม่ใช่อาการแพ้แพ้นี่คือเหมือนร่างกายเรา
ครับ
แพ้เหมือนผื่นภูมิแพ้เหมือนหอบหืดอะไรเงี้ยครับเนาะโดนแตะนิดเดียวก็เป็นแต่ถ้าเป็นผลข้างเคียงนี่คือในขนาดสารที่มีอยู่ตรงเนี้ยทำให้เกิดฤทธิ์ของสารก็คือชีพจรเร็วใจสั่นคุมร่างกายลำบากอันเนี้ยครับ
ผื่นเนี่ย อ๋อ ครับ
มันมันเป็นฤทธิ์ของสารแต่ว่ามีคนที่ไวต่อกลุ่มนี้มากนะครับอืม
ครับ อืม ครับเพราะฉะนั้นต้องเข้าใจก่อนว่าผลข้างเคียงคืออะไรแล้วก็แพ้คืออะไรก่อนมันจะได้แตกต่างกันถูกไหมครับคุณหมอ
ใช่ครับใช่ครับ
ครับ
แล้วก็หลังจากรับประทานไปเสร็จปุ๊บอ่าสมมุติเรารับประทานอาหารอย่างอื่นอย่างเงี้ย
ทีนี้ผลข้างเคียง
อาหารอย่างอื่นโดยทั่วไปก็ไม่ได้ทำให้เกิดใจสั่นไม่ได้ทำให้เกิดเรื่องของ
ใช่ครับ
เอ่อปากคอแห้งหรือว่ามีเรื่องของอาการที่ควบคุมกล้ามเนื้อไม่ได้นะครับถ้าเราบอกเรากินเมนูอื่นอยู่ด้วยเราบอกจะไปโทษอันข้างๆอันนี้จะไม่ใช่แล้วนะครับ
ครับ ก็ไม่ใช่
อืม
เอาเป็นว่าถ้าเกิดท่านไม่รู้แล้วก็สันนิษฐานมีสิทธิ์ที่จะสันนิษฐานได้เพียงแต่ว่าเราอาจจะไม่รู้ว่าเราเข้าผสมอยู่ในอะไรทำนองนี้ใช่ไหมแต่ไม่ต้องซีเรียสตรงนั้น
อ่าก็เอ่อต้องบอกว่าคิดว่าอาการเหมือนแล้วเราก็ เอ่อดูก่อนถ้าอาการเรารุนแรงเราไปรักษาที่โรงพยาบาลนี้สำคัญที่สุดนะครับส่วนเรื่องว่าสืบ
อ๋อครับ
สืบสาหาความว่าในเมนูไหนมีอะไรก็เก็บข้อมูลกันไว้ก่อนจะถ่ายรูปเก็บอะไรแล้วแต่ญาติญาติเลยว่าเออเก็บข้อมูลไว้ก่อนว่าเนี่ยในเมนูตรงนี้มีใส่หรือเปล่าแล้วฉันไม่รู้อย่างเงี้ยค่อยไปว่ากัน
อ่าครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันอ่ะเพราะฉะนั้นถ้าเอาเอาอาการข้างเคียงก่อนคุณหมอฮะเกิดบริโภคเข้าไปปุ๊บโดยที่เราไม่เคยมาก่อนเลยก็ไม่รู้จักมาก่อนเลยเนี่ยอาการข้างเคียงมันจะปรากฏอะไรได้บ้างครับ
ครับ ครับ โอเคก็เริ่มตั้งแต่ปากคอแห้งครับนะปากคอแห้งนี่ยังไม่ชัดเจนนะเพราะว่าผงชูรสหรืออะไรอย่างนี้ก็ทำได้ใช่ไหมครับ
แค่ อ่าใช่ใช่ใช่
ถัดมาก็เริ่มจะมีเรื่องของใจสั่น นะฮะใจสั่นชีพจรจะเร็วซึ่งบางท่านนี่เขาจะบอกว่าเร็วจนเหมือนหัวใจจะหลุดออกมาหรือว่าหัวใจเร็วมากจนเหมือนจะตายอย่างเงี้ยนะครับนะถ้าถ้าขนาดนี้ก็ใช่แน่แหละ
ใช่ครับ มัน มันจะเหมือนกับ
อืม
เหมือนกับการออกกำลังกายใหม่ๆเหมือนวิ่งใหม่ๆไหมครับหัวใจมันจะเต้นเร็วอย่างนั้นเลยไหมครับคุณหมอหรือว่าเร็วกว่านั้นอีก
มันสามารถที่จะเร็วได้ถึงเอ่อประมาณสองเท่าของพื้นฐานก็สามารถที่จะเร็วได้ถึงหนึ่งร้อยหกสิบนะครับนะถึงหนึ่งร้อยแปดสิบได้เลยนะครับสำหรับชีพจรนะซึ่งคนเราปกติเต้นอยู่ประมาณหกสิบถึงร้อยหนึ่งไม่เกินนี้ในเวลานั่งพักก็อยู่ที่ประมาณหกสิบเจ็ดสิบกันเท่านั้นเองใช่ไหมครับ
ครับ โอ้ตาย
อันนี้มันเหมือนโดนจับไปวิ่งแล้วหยุดไม่ได้อะ
อ๋อ
เพราะสารมันออกฤทธิ์ไปเรื่อยๆ นะฮะ
ครับ อ่าครับหัวใจเต้นเร็ว
อาการถัดไปนะครับอ่าถัดไปก็อาจจะมีเรื่องของมึนศีรษะแล้วก็ความดันจะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงรวดเร็วนะครับแล้วก็จะมีเรื่องของเอ่อการถ้ารุนแรงมากกว่านี้อีกก็จะเป็นเรื่องของการควบคุมกล้ามเนื้อไม่ได้นะครับเริ่มมึนเริ่มหลอนแล้วก็ไม่สามารถควบคุมกล้ามเนื้อของตนเองได้
อ๋อ
นะฮะซึ่งจริงๆแล้ว
อันนั้นคือหนักแล้วนะครับ
อ่าเอ่อคนที่แบบไปบางทีอ่ะเหมือนไปกินแล้วก็ไม่มีคนรู้ว่ากินเนี่ยฮะมาเจออีกทีคือล้มพับไปกับพื้นแล้วอันนี้ก็คือกินอย่างอย่างหนักเลย
ครับ อ๋อ อ๋อครับครับอันนี้คือผลข้างเคียงย้ำนะครับว่าไม่ใช่อาการแพ้นะครับคุณหมอ
ใช่ครับไม่เหมือนแพ้อาหารที่แบบว่ากินปุ๊บผื่นขึ้นอย่างนั้นไม่ใช่
ครับ
อืม
ไม่ใช่คนละอย่างกันอ่าเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีผลข้างเคียงถ้าถ้าถ้าเกิดว่าดูแลตัวเองไม่ไหวแล้วคือมีมีอาการรู้สึกว่ามันไม่ไหวแล้วก็ควรจะไปพบแพทย์ซะเป็นคำแนะนำเลยนะฮะ
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับเหตุผลเหตุผลตรงนี้เพราะว่าเอ่อตัวเรื่องของผลข้างเคียงเนี่ยเราบอกว่ามันเริ่มออกฤทธิ์สามสิบนาที
อ่าครับทีนี้อาการแพ้ล่ะครับ ครับ
ใช่ไหมครับและคำสุดท้ายที่เรากินน่ะตอนที่ออกฤทธิ์เนี่ยมันอาจจะเป็นคำกลางๆหรือคำแรกๆด้วยซ้ำมันยังไม่เต็มที่เลย
ใช่ครับ
งั้นตอนที่เราใจสั่นเหมือนเราแบบโอ้โหเราจะไม่ไหวแล้วมันอาจจะหนักกว่านี้ได้อีก
ครับ หรืออาจจะยังกินไม่หมดก็ได้
นะครับ ใช่คือดูดซึมยังยังไม่เสร็จเลยงั้นจะหนักกว่านี้อีกนะครับ
ใช่ไหมครึ่งชั่วโมง อ๋อครับเพราะฉะนั้นให้หยุดกินก่อนแล้วรีบไปพบแพทย์ทันทีแล้วก็ไปเล่าให้หมอฟังว่าเอ่อเนี่ยเรากินอาหารไอ้นี่มามีส่วนผสมอะไรหรือไม่เดี๋ยวหมอเขาสันนิษฐานเองได้นะฮะอันนี้เข้าใจตรงกัน
ใช่ อ่าก็สามารถตรวจตรวจหาสารในปัสสาวะว่าเออโดนมาจริงหรือเปล่าเนี่ยสามารถหาได้นะครับส่วนในมื้ออาหารถ้ากังวลก็ใส่กล่องเก็บไว้ก่อนฮะถ้าถ้าคิดว่าจะเป็นเรื่องเอ่อทางคดีอะไรก็เก็บเก็บใส่กล่องมาเลยครับเดี๋ยวไว้ไปตรวจได้
ครับ อ่าครับ อ่าครับ ที่ต้องเข้าใจก่อนว่าที่เราคุยกันเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาเนี่ยคือเรื่องของอาการผลข้างเคียงนะครับหมอยังไม่ใช่การแพ้นะฮะคนละอย่างกันนะฮะ
อ่าครับ ส่วนเรื่องของแพ้เนี่ยจริงๆเป็นร่างกายร่างกายเนี่ยเอ่อโดนสารอะไรแล้วแพ้เนี่ยจริงๆคือคำว่าแพ้เนี่ยเป็นคำที่คนไทยเราใช้กันรวมๆจริงๆเราหมายถึงผลข้างเคียง
ครับทีนี้อาการ อ่าครับ
จริงๆเราหมายถึงผลข้างเคียง
ผลข้างอ๋อ
อืมเพราะว่าแพ้เนี่ยเหมือนแบบเออเคยเคยเหมือนมีคนแพ้ดอกไม้แล้วผื่นขึ้นอะไรเงี้ยอย่างนั้นคือแพ้
อ่า
ไม่สำคัญกับปริมาณ
ครับ
ไม่สำคัญกับปริมาณนะฮะอย่างเช่นคนแพ้กุ้ง แค่กุ้งแตะลิ้นเขาลิ้นเขาก็บวมแล้วเขายังไม่ทันกลืนเลยเขาก็แย่แล้วอ่าอย่างนั้นคือเรียกแพ้ครับ
อ่า ใช่ ตัวแดง ขึ้นเลย
ใช่ นะฮะแต่ถ้าเป็นอย่างของกัญชาเนี่ยมันเป็นเรื่องของปริมาณสารที่เราไวกับสารตัวนี้เราจะเรียกว่าเป็นผลข้างเคียงครับ
อ่ากับเป็นผลข้างเคียงเพราะฉะนั้นก็คือนิยามเดียวกันใช่ไหมฮะคุณหมอฮะ
ครับผม
อ่าครับอ่ะเอาละเอาเป็นว่าถ้าเกิดอาการเหล่านี้ขึ้นมาเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยให้ท่านเข้าใจไว้ก่อนแล้วก็สมมติฐานไว้ก่อนเลยว่าท่านอาจจะกำลังบริโภคกัญชาเข้าไป ในปริมาณที่มากหรือน้อยไม่เกี่ยวนะคุณหมอนะ
ครับ เอ่อต้องบอกว่ามากกว่าที่ร่างกายเรารู้จักเอ่อหรือร่างกายเราพอรับได้อืม
อ๋อ กับอ่ะแสดงว่าถ้าถ้าบริโภคไปไม่มากเนี่ยถ้าเกิดร่างกายเรารับได้มันก็จะมีปฏิกิริยาเกิดขึ้นไม่มากตามด้วยใช่ไหมครับคุณหมอสัมพันธ์กันไหมครับตรงนี้ฮะ
ใช่ครับใช่ครับถ้าอย่างของกลุ่มคนที่เขาเสพกัญชามานานเนี่ยเขาก็จะมีความทนต่อกัญชาได้เยอะ
ครับ
เพราะฉะนั้นไอ้ที่เขากินเนี่ยเขาก็ไม่มีอาการอะไรเลย
อ๋อ
เพราะว่ามันมีการดื้อต่อสารเพราะฉะนั้นแปลว่าดื้อต่อสารแปลว่าต้องใช้สารเยอะถึงจะได้เอฟเฟกต์เกิดขึ้นใช่ไหมครับงั้นเขาอาจจะกินเท่าเราอ่ะเขาไม่เป็นไรเลยเขาอาจจะบอกได้ว่าเฮ้ยไม่รู้สึกอะไรเลยน้อยมากอีกคนนึงล้มไปแล้วก็ได้
ครับ ครับครับ อืม อ่าไม่เหมือนกันแล้วทีนี้ผมก็ก็เหมือนกับคนคนที่ดื่มเหล้าไหมครับคุณหมอฮะมันเมาไม่เท่ากันเลยผมใช้คำนี้ได้ไหมครับคุณหมอ
อืม อ่าใช่ครับใช่ครับถ้าบอกว่า เมาได้ไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นถามว่าเราเรียกว่าคนแพ้เหล้าไหมก็ไม่ได้เรียกว่าแพ้เหล้าเราเรียกว่าคนเมาแต่ว่าเมาง่ายเมายากใช่ไหมฮะ
เมาไม่เท่า นั่นอีกเรื่องหนึ่งอยู่ที่คนละถ้าคนที่คุ้นเคยเขาก็ร่างกายมีปฏิกิริยายอมรับได้แต่ว่าคนที่ไม่คุ้นเคยก็ไม่หน่อยไปหน่อยเร็วมาหน่อยทำนองนั้น
อ่า ใช่ครับใช่ครับ
นะครับอ่ะทีนี้คุณหมอฮะถ้าเกิดว่าเกิดอาการแพ้ขึ้นมาปุ๊บหรือว่าอาการที่เรียกว่าผลข้างเคียงอะไรก็แล้วแต่เนี่ยวิธีการในการดูแลรักษาเนี่ยเราทำยังไงครับคุณหมอ
โอเคหนึ่งนะครับตั้งสติบอกเพื่อนก่อนบอกคนที่นั่งกินรอบๆตัวก่อนเฮ้ยเราสงสัยเราจะโดนเราจะโดนเอ่อ
อ่ะ
มีผลจากกัญชาแล้วนะโอเคตอนนี้เราอาจจะมีแค่ปากแห้งอ่ารู้สึกใจสั่นนิดหน่อยอันนี้ดื่มน้ำได้บรรเทาอาการปากแห้งได้นะครับเนาะลดอาการเวียนศีรษะตรงนี้ได้นะครับถ้ายืนหรือเอ่อถ้ายืนให้เปลี่ยนเป็นนั่งนะถ้านั่งแล้วยังมึนอาจจะอาจจะนั่งเอกเขนกหรือนอนนอนลงมาก่อนได้เพื่อที่จะ
อ่ะครับ อ่ะครับ ครับ เอาลงก่อน
เอ่อไม่บรรเทาอาการเรื่องของเวียนศีรษะเรื่องของการมึนจากการที่ความดันมันแกว่งมากเปลี่ยนแปลงมากนะครับแล้วก็บอกเพื่อนว่าเออถ้าถ้าเป็นเยอะนะถ้าเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยเราบอกว่าเออเดี๋ยวมีโอกาสที่มันจะหนักข้อกว่านี้อีกใช่ไหมฮะถ้าสังเกตอาการสักพักไม่ดีบอกไปโรงพยาบาล
ครับ ครับ ครับ
เนาะ
ไปโรงพยาบาลอืม
ไปโรงพยาบาลแต่สิ่งที่อยากจะฝากไว้เลยว่าก่อนจะบริโภคพวกนี้ให้คนรอบตัวเขารู้ไว้ก่อนจะดีมาก
ครับ
นะครับ
อืม
หรือว่าตอนที่บริโภคเสร็จใหม่ๆเนี่ยบอกเขาไว้แล้วก็บอกว่าเออเนี่ยอย่าอย่าหลักๆก็คือว่าอย่ากินเงียบๆคนเดียวแล้วไม่มีใครรู้
คนเดียว
อย่าซ่อนนะครับนะเพราะว่าเออเราจะเจอในกรณีที่แบบเหมือนเออได้รับผลข้างเคียงแล้วเหมือนล้มลง เรียกไม่รู้สึกตัวอย่างเงี้ยครับถ้าเจอแบบนี้ใช่ครับเพราะว่ามันสูญเสียการควบคุมของกล้ามเนื้อแล้วก็มีการหลอนประสาทเนี่ยมันก็ล้มลงแล้วก็ไม่รู้สึกตัว
ครับ ล้มเลยเหรอ
นึกสภาพเอ่อสมมุติคุณลุงคุณป้าคุณพ่อคุณแม่ที่บ้านเนี่ยนะฮะไปทานแล้วไม่บอกใคร
ครับ
ล้างจานอะไรเสร็จเรียบร้อยอีกครึ่งชั่วโมงเขาล้มปักลงไป
โอ้โหหลายโรคเลยนะฮะ
ลูกกลับมาบ้าน พาไปโรงพยาบาลคุณหมอก็บอกเฮ้ยเส้นเลือดสมองตีบไหมหรือติดอะไรหรือโดนอะไรมาเพราะไม่มีใครรู้ว่าเขาบริโภคพวกนี้ ใช่ไหมครับ
เออ ค
อืม
ครับเพราะฉะนั้นต้องแยกกันก่อน
การตรวจเพิ่มเติมก็จะบานปลายฮะ
ครับทีนี้คุณหมอฮะคนที่เอาว่าอยากจะลองกันแล้วกันเนี่ยแต่ว่าเขาก็มันควรจะมีหลักอะไรไหมในการที่จะบริโภคพวกนี้ก่อนควรจะน้อยๆก่อนหรือเปล่าหรือว่าควรจะสบายๆไปเลยหรือยังไงครับคุณหมอฮะ
โอเค อ่ะงั้นโดยหลักก่อนนะครับเอ่อผมต้องออกตัวอย่างนี้ก่อนนะไม่มีแพทย์คนไหนแนะนำให้บริโภคนะเพราะทุกคนก็ปรากฏว่าแล้วว่าอ่าก็เพราะประกาศทุกคนก็บอกว่าใช้ทางการแพทย์นะครับเนาะแต่ถ้าอยากจะลองเพราะตอนนี้เป็นสุญญากาศใครอยากจะลองนะครับเลือกจางๆผลิตภัณฑ์ใครบอกมาขายบอกว่าเอ้ยอันนี้
ใช้เพื่อการรักษานะ ครับ
hardcore มากเข้มมากอย่าใช้ นะครับ
ยานะฮะ
เนาะอย่าใช้ให้เลือกของที่จางก่อนนะจริงๆ
ครับ
เวลามีผลิตภัณฑ์แบบนี้ออกมาเนี่ยคนที่เป็นกลุ่มของวัยรุ่นบางทีอาจจะมีการท้ากันนะอุ้ยอันเนี้ย
ใช่
อย่าจะอย่าใจปลาซิวกินก็ไปเยอะๆเอาอันเข้มข้นอะไรอย่างเงี้ยไอ้พวกลองแบบนี้ได้มานอนใจสั่นในโรงพยาบาลทั้งนั้นไม่ใช่ไม่ใช่
เออ
ไม่ใช่ใจปลาซิว <laughs> ใจใหญ่มากมานอนใจสั่นในโรงพยาบาลนะครับคราวนี้แต่ว่างั้นเรื่องเลือกเอ่อเลือกบริโภคอันที่แบบเข้มข้นน้อย ใส่ใบครึ่งใบใบหนึ่งอ้าวอย่างนี้ก่อน สองบอกเพื่อนบอกคนรอบตัวว่าจะใช้
ครับ
สามบริโภคให้น้อยแล้วค่อยๆสังเกตการเพราะใช่เพราะว่ากว่าเขาจะออกฤทธิ์ครึ่งชั่วโมง
อ่า ไม่น้อย
สมมุติ
อืม
เอ่อสั่งขนมมาอันนึงอย่างเงี้ยฮะเอ่ออาจจะเลือกกินแค่อ่ะต้องถามคนขายก่อนว่าเขากินกันทีละเท่าไหร่
ครับ
อืมอย่างเช่นเอ่ออย่างบางอันเนี่ยไอ้คุกกี้แบบที่ใส่ช่อดอกซึ่งจริงๆปัจจุบันตอนนี้ไม่แนะนำให้ใส่แล้วอย่างเงี้ยนะฮะก็อาจจะบังคับให้อาจจะแนะคำแนะนำเขาอาจจะให้กินทีละคุกกี้ทีละครึ่งชิ้นหรือในสี่ชิ้นแล้วสังเกตอาการก่อน
อ๋อ
อืมถามคนขายซะก่อนว่ากินยังไงนะครับเนาะแล้วก็ให้กินน้อยกว่านั้นลงไปอีกหน่อยนึงเพราะอย่างที่บอกบางคนมีความไวต่อสารพวกนี้มากนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็รอถ้าไปกินพวกร้านอาหารล่ะ
ต่อ
ก็ไปกินสมมุติสั่งก๋วยเตี๋ยวกินแค่ครึ่งชามแล้วที่เหลือใส่กล่อง จะได้โดนน้อยๆจะได้โดนน้อยๆอืมนะครับเนาะ
อ๋อ จะโดนน้อยอืมครับแต่ถ้าไม่จำเป็นคุณหมอก็ยังคงยืนยันว่าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องไปกินก็ได้แล้วก็อยู่ได้ดีฮะคุณหมอใช่ไหมฮะ
ใช่ครับคือเราก็สามารถอยู่ได้ครับเพราะว่าจริงๆแล้วเอ่อที่เขาปลดเนี่ยทุกคนพูดมาตั้งแต่แรกจนบัดนี้ยังไม่มีใครบอกว่าปลดเพื่อให้ใส่อาหารหรือปลดเพื่อให้เสพเสรีสันทนาการเลยทุกคนบอกว่าปลดเพื่อการแพทย์ล้วนๆเลยครับ
ใช่ครับ อืมเพราะฉะนั้นใช้ให้ตรงวัตถุประสงค์ดีกว่านะฮะภายใต้คำแนะนำของแพทย์ครับ
ใช่ ใช่ครับแต่ถ้าจะใช้มีเพื่อนบอกเพื่อน
ครับอ่ะเอาละครับหมอมีจะฝาก
นะฮะ
ครับคุณหมอมีจะฝากเพิ่มเติมไหมฮะเชิญ
ก็ฝากไว้นะครับนะถ้าจะใช้นะครับหนึ่งเลือกผลิตภัณฑ์จางๆนะครับเนาะอย่าอย่าเลือกของเข้มข้นสองกินแต่น้อยนะครับเนาะไม่ต้องกินเต็มหนึ่งส่วนหรอกเอาเอาครึ่งหนึ่งหนึ่งในสี่อะไรเงี้ยที่เหลือเก็บไว้รอบหน้าสังเกตตัวเองเอาเราปลอดภัยไว้ก่อนนะครับสามสังเกตคนรอบตัวอันนี้สมมุติเราไม่ลองนะลูกหลานเออมีใครซื้ออะไรมาลองหรือเปล่าหรือใครที่จะซื้อมาลองแล้วเก็บผลิตภัณฑ์พวกนี้ไว้ภายในบ้านต้องให้ห่างมือเด็กให้เด็กหยิบไม่ถึงนะครับ เพราะว่าเด็กเขาอาจจะไม่รู้แล้วกินเต็มส่วนแล้วอาจจะได้ ผลข้างเคียงตรงนี้เข้าโรงพยาบาลได้ครับ
ครับได้ครับเอาละครับตอนนี้รบกวนคุณหมอแค่นี้ก่อนนะครับโอกาสหน้าคุยกันใหม่ครับขอบพระคุณมากครับคุณหมอครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับครับผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์สหภูมิศรีสุมะนะครับหัวหน้าสาขาวิชาเภสัชวิทยาและพิษวิทยาคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับที่คุณหมอแนะนำคุณผู้ฟังครับรู้กินรู้ใช้ครับ เอาแต่น้อยๆพอประมาณก่อนนะครับอย่าเพิ่งเยอะเดี๋ยวมันจะยุ่งนะฮะเอาละครับเฉลยคำถามวันนี้ถามท่านผู้ฟังว่าธนาคารออมสินนะครับขอเชิญชวนออมเงินกับสลากออมสินพิเศษสองปีซึ่งเป็นสลากแบบมีใบสลากนะครับคำถามคือต้องฝากเริ่มต้นเนี่ยหน่วยละเท่าไหร่คำตอบคือหน่วยละหนึ่งร้อยบาทนะครับเดี๋ยวใครเป็นผู้โชคดีอย่างไรวันพรุ่งนี้ครับกลับมาบอกกล่าวกันในรายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับวันนี้ลาท่านผู้ฟังไปก่อนครับสวัสดีครับ